สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา พูดเกี่ยวกับ เบาะนั่งที่ ไม่มีใครคิดว่า เออเอาช่างแม่งเลยครับ อันนี้จะเป็นเครื่องบินอ่าเครื่องบิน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 เครื่องแม่ทุย ลูกมันจะเป็น เครื่องบินที่ลอยไปสู่ฟ้านะฮะ โอเค แหว ไปเลยครับ ไปเว้ย เอาอันนี้มานะฮะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ลูกน้องกู จัดการมันจัดการมันจัดการมัน เยี่ยม วู้ฮู้ ไปแล้วเว้ย เฮ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยอ้อ โอ้ shit โอ้ fuck โอ้ย โอ้ยเครื่องบิน ผิดระบบกระทันหันนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ โอ้ shit โอ้โอ้มันยิงอะไรเนี่ย โอ้ยโหดมาก โอ้โห โอ้โหกูรอดเว้ย โอ้ย นี่มันเอเลี่ยนบุกโลกวะเนี่ยฮะ ลงไปการมัน